สวัสดี สวัสดีกันทุกคนเลยรอบวงอ่ะ <laughs> ใครบ้างอ่ะ ผู้สนับสนุนรายการ ผู้สนับสนุนช่อง เอฟ ซี ทุกคนที่กดไลค์ เอฟ ซี ทุกคนที่กดแชร์ เอฟ ซี ทุกคนที่ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ก็เนื่องจากว่าไม่มี Account YouTube อ่ะ กดไลค์ก็ไม่ได้ กดแชร์ก็ไม่ได้ คอมเมนต์ก็ไม่ได้ <laughs> สวัสดีทุกคนเลย ช่างวิทย์เลิงนกทาจะทำการซ่อมแซมในส่วนของนี่เลย T and G ลำโพงบลูทูธสีดำตัวนี้ ลูกค้าบอกว่ามันชาร์จไม่ได้เลย สิชาร์จได้จังไดไอ้แจ็คชาร์จนางแล้วนะ แจ็คชาร์จโกนจึงปึงเลย <laughs> เสียงหล่อได้ไม่นานเมื่อนี้ แค่น้ำไล่ก่อน หมุนน็อตมันออกมาครับ เราจะเปลี่ยนแจ็คชาร์จกัน อู้มันแน่นเว้ย อืมแน่นอยู่นะเพื่อนนะนะครับ มันจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวและหกตัว ตัวนี้มันจะต้องแกะออกมานะเพื่อน โอ้ยสี่กล้องเขา สนุก โอ้ยเอาค่อยๆแกะออกมานะครับ เพื่อนครับถ้าเราดึงออกมาเลยมันจะสีกครับ สีกได้ไอ้มันเป็นกาวสองหน้าติดอยู่นะครับ ค่อยๆเลาะค่อยๆเล็มมันออกมาเด้อโอ้ยเล็มเนี่ยไอ้ เนี่ยมันจะน็อตมันจะนี่นี่เห็นไหมเริ่มเริ่มเห็นแล้วเริ่มมีน็อตเลยไหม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  ไหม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  หักเลยอ่ะมีอีกนะมีอีกนะ อ่ะมาอีกมาอีก อ่ะอีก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  อีกนะเราต้องแกะแบบทนุถนอมนี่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 เห็นไหมนี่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 อีกตัวอีกตัวนะนี่นี่นี่ นี่ อีกด้านก็เหมือนกันนะครับ มันจะอยู่ตรงกันนะครับนะมีหกตัวนะครับ หมุนออกมานะเพื่อนนะ ดำเนินการนะครับหมุนสกรูน็อตออกหกตัวนะครับ เพื่อนหกตัวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับแล้วทีนี้ตัวนี้มันก็จะ ออกมาได้อย่างนี้นะออกมาง่ายอยู่เลยนะครับนะ อ่าแล้วทีนี้เราก็ถึงจะมาเห็นแจ็คชาร์จนะครับ ในส่วนนี้นะครับ โอ้ยไฟเต็มอยู่นะเนี่ย เนาะแสดงว่าแสดงว่าก่อนพังเนี่ยได้มีการชาร์จ แล้วก็เกิดการพังอะไรเงี้ยนะ นี่ไงครับแจ็คชาร์จถ้าเป็นถ้าเป็นในลักษณะของการเสียแบบนี้นะเพื่อนง่ายนะครับ ก็เนื่องจากว่าลายวงจรเขายังอยู่ดีนะครับ ชิ้นส่วนเขาอยู่ไหนเนาะ ชิ้นส่วนแตกกระจายกันหมดแล้วโอ้ย โอ้นะครับอือหือ มีอะไรหลุดด้วยเพื่อนเอ้ยนะครับเป็นไง มีอะไรหลุดด้วยนะครับ ทำไมอะไรหลุดเออมีอะไรหลุดนะครับ ตรงไหนล่ะ อ่านี่นะครับ อะไรหลุดด้วยนะครับเอาละทีนี้อ่าทีนี้นะครับมือนิ่งๆหน่อย เห็นไหมครับตรงนี้นะเพื่อนตรงนี้นะตรงนี้นะครับที่ในนะนี่ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ อะไรเขาหลุดไปนะครับเพื่อนๆ อะไรหลุดไป เกิดจากอะไรครับ เกิดจากการเสียบแจ็คชาร์จและทีนี้ไอ้แจ็คชาร์จเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับ พลาสติกที่มันอยู่ในรูนะครับของไอ้แจ็คชาร์จนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ พลาสติกตัวนั้น หายไปนะครับเห็นไหมครับ ปกติจะเป็นดำๆอยู่เนาะ นะครับ นะครับทีนี้ ไอตัวพลาสติกดำๆที่กล่าวนะครับ เขาจะมาดันทรานซิสเตอร์นะครับตัวนี้นะครับ จน ลายวงจรฉีกแบบนี้นะครับเพื่อน ด้านนี้ฉีกเลยตรงขา C เขา นะครับ ก็หลุดออกไป นะครับแล้วก็นะครับในส่วนนี้ทรานซิสเตอร์ที่หลุดออก ก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ดูแล้วเนี่ยยังอยู่ครบนะครับขาเขายังอยู่ครบอยู่นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ค่อนข้างเล็กนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็เอาแจ็คชาร์จใส่นะครับเอาแจ็คชาร์จตัวเดิมออกนะครับ และทีนี้การที่จะเอาแจ็คชาร์จตัวเดิมออกในลักษณะแบบนี้นะครับ เรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมภาพก่อนลดภาพลงหน่อยหนึ่งอ่ะเนาะ เราก็ต้องทำการถอดสายนะครับ ถอดสายไฟ โอ้สายไฟไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้เป็นแบบ ปลั๊กเสียบนะครับเห็นไหมนะครับ เห็นไหมนะครับ เนี่ย เป็นแบบนี้เราต้องใช้วิธีการบัดกรีออกนะครับเพื่อนๆ หรือนะครับ หรือ ใช้วิธีการตัดสายออกก็เป็นไปได้นะครับ อ่า เพราะว่าเรามีหัวแรงอยู่แล้วเราจะบัดกรีเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ นะครับก็ได้นะครับก็ได้นะครับนะก็ได้นะครับ นะ แต่ว่านะครับผมจะใช้วิธีการบัดกรีออกนะครับเพื่อนๆเห็นดูดิ นะครับต้องต้องเอาต้องเอาออกทุกครั้งนะครับตัวเนื่องจากว่า บางครั้งบางทีเราบัดกรีพลาดตะกั่วมันไหล นะครับตะกั่วมันไหลไปในที่ที่เราไม่ต้องการให้ตะกั่วมันไหลเนี่ย มันก็จะทำให้ เกิดการลัดวงจรได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเอาสายสีแดงนี้ออกนะครับเพื่อนๆครับ ครับ นี่เอาออกนะเพื่อนต้องเอาออกด้วยนะถ้าไม่เอาออกอันตรายนะครับเวลาบัดกรีระมัดระวังนะครับนี่ มาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ระวังสายก็เอา เทปเอาอะไรติดไว้หน่อยนะครับ ติดยังไงก็ได้หรอกเอาเอางี้ก็ได้เอาเอา เดี๋ยวทีนี้ก็ดำเนินการนะครับ เห็นไหมนะครับทำง่ายอยู่นะครับตัวนี้ อ่ะเอาออกแจ็คชาร์จออกเอาแจ็คชาร์จใหม่มาใส่เอาทรานซิสเตอร์ตัวเดิมใส่เข้าไปนะครับ นะ แล้วทีนี้การเอาแจ็คชาร์จออกตามที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนดูนะครับ ก็คือ เราจะให้ความร้อนนะครับให้ความร้อนที่แจ็คชาร์จ ความร้อนละลายแล้วเราก็เขี่ยออกได้เลยนะครับให้ความร้อนเอาตะกั่วใส่ให้ความร้อนแบบนี้นะครับ เนาะ นะครับ นะครับ อาจจะต้องใจเย็นหน่อยนะครับเพื่อให้ ขาของแจ็คเขาละลายนะครับเพื่อน อย่างนี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมันละลายก่อนใจเย็นหน่อยนะ อ่าละลายอาจจะต้องกด ในส่วนของการเร่งความร้อนอ่าเห็นไหมครับหลุดละ แล้วทีนี้ก็เอาแจ็คชาร์จตัวใหม่ใส่ได้เลยนะครับแบบนี้ หรืออาจจะต้องใส่ในส่วนของทรานซิสเตอร์ก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับ อ่าแต่ว่าผมต้องใช้แว่นสายตานะครับแล้วก็แว่นขยายด้วยนะครับในส่วนนี้มันเล็กนะครับ เพื่อนๆดูตรงขาทรานซิสเตอร์นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ตรงขาตรงกลางของทรานซิสเตอร์ที่วงจรเขาลอกออกนะครับ เขามีตัวต้านทานตัวหนึ่งนะครับที่หล่นหายไปนะครับ ผมพยายามหาในเครื่องแล้วไม่มีเลยนะครับ หาไม่เจอนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ในส่วนนี้ เราจะทำอะไรสนุกสนุกกันสักหน่อยนะครับ โดยการหา R มาใส่แล้วผมจะเล่าอะไรให้เพื่อนฟังการเปลี่ยนแจ็คชาร์จเป็นเรื่องรองแล้วนะครับทีนี้ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า R ตัวนี้ มันคืออะไรครับ <laughs> อ่ะดูนะครับ มิเตอร์นะครับ มิเตอร์ตั้งคูณหนึ่งตั้งคูณหนึ่งไปเพื่ออะไรครับตั้งคูณหนึ่งไปเพื่อที่จะวัดดูว่า สายเส้นนี้นะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้เขาทำหน้าที่อะไรนะครับผมเดาว่าเป็นทรานซิสเตอร์ที่ตรวจสอบการชาร์จไฟแล้วก็แสดงผลมาทางหลอด แอล อี ดี นะเดาเอา จริงหรือเปล่า อ่านะครับ เอาสีดำ เป็นตัวจิ้มสีแดงเป็นตัวลงกาวไว้แบบนี้โดยตั้งที่คูณหนึ่งนะครับจิ้มลงไปตรง R ที่หาย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไฟ แอล อี ดี ติดนะครับ นั่นก็หมายความว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำหน้าที่แสดงผลเวลาชาร์จนั่นเอง ฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นผมก็คงจะต้อง ใส่ทรานซิสเตอร์เข้าไปใส่ R เข้าไปและใส่แจ็คชาร์จเข้าไป แล้วเราค่อยไปในส่วนของกระดาษต่อไปนะครับเอากระดาษยังค่อยสิเขียนกระดาษ คลิปนี้มันจะยาวเกินนะครับ คลิปนี้จะใช้เวลาไม่ค่อยมากนะครับ เดี๋ยวผมใส่แจ็คชาร์จใส่ R อะไรเข้าไปไม่เรียบร้อย เพราะว่าการใส่แจ็คชาร์จไม่ใช่อะไรที่เป็นเรื่องยากนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจในส่วนของตัว R ตัวนี้ต่อไปนะครับ นี่นะครับใส่แจ็คชาร์จเข้าไปแล้วก็เป็นไฟแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมประกอบเข้าไปเลยนะครับ จะข้ามจุดนี้ไปเพราะว่าการใส่แจ็คชาร์จยากหน่อยจะพูดถึง R นะครับ อันนี้ครับชาร์จได้ถึงเนาะ เปิดเปิดติดปิดดับอยู่แล้วล่ะเพราะว่า เพราะว่ามัน <laughs> มันติดอยู่แล้วนะครับมันสำคัญตรงชาร์จอ่ามาดูกระดาษกันต่อนะครับทีนี้ ครับเสร็จแล้วนะครับในส่วนนี้นะ อ่ะทีนี้มาดูวงจรในส่วนของกระดาษนะครับ ตัวต้านทานที่หายไปนั่นคืออะไรนะครับเพื่อนๆครับ แล้วผมจะเริ่มเล่าจากในส่วนของแจ็คชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี นะฮะ นะครับ ทีนี้ ตัวนี้ก็คือลบตัวนี้ก็คือบวกนะครับ เข้ามาทาง ยู เอส บี นะเพื่อนนะนี่คือ ยู เอส บี นะครับเพื่อนนะ นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของเจ้าลบนี้เขาลงกาวไปนะครับ นะครับตรงนี้ส่วนของบวกนี้นะครับนะเพื่อนนะดูการชาร์จก่อนนะครับ ไฟจะมาผ่านไดโอด แล้วก็มีตัวต้านทาน หนึ่งโอห์ม แล้วก็ ไปเข้าเครื่องนะครับตัวนี้ก็คือเข้าเครื่อง นะครับแล้วทีนี้นะครับจุดนี้นะครับเขาจะมีแบตเตอรี่นะครับ จุดนี้นะเขาจะมีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็ประกอบไปด้วยแผง บี เอ็ม เอส แล้วก็มีมีชุดแบตนะครับอยู่ในนี้นะครับนี่คือแบตเตอรี่นะครับ อ่านี่ก็คือการชาร์จนะครับเพื่อนครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่หลุดออกแล้วก็ R ที่หายไปนั้น เขาอยู่จุดนี้นะเพื่อน เขาจะอยู่จุดนี้ เอ๊ะไม่ถนัดเว้ย นะครับเขาจะเป็นทรานซิสเตอร์ เขียนวงจรออกมาได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ชนิด พี เอ็น พี นะครับโอ้ไม่ถนัดเลย นะครับ นี่ R นะครับ หนึ่ง เค อันนี้ไดโอดนะครับ ตอนนี้เป็นชนิด พี เอ็น พี นะครับเป็นทรานซิสเตอร์นะครับนะ แต่ตัวนี้นะครับ R ที่หายไปคือจุดจุดนี้นะครับ แล้วเขาก็จะต่อเข้าที่ แอล อี ดี นะครับ ลงกาวไป ตอนนี้คือสัญลักษณ์ของ แอล อี ดี อ่านะครับ R ตัวนี้นะครับที่หายไปนะครับตัวเล็กนะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้หลุดนะครับ R ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวจำกัดกระแสมาให้ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะใส่ R ตัวนี้ได้ ในวงจรนี้นะครับก็ตั้งแต่สองร้อยยี่สิบโอห์มนะที่หาง่ายนะครับ ไปจนถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบโอห์มนะครับ ถ้ามากกว่านั้น แอล อี ดี ตัวนี้จะติดสว่างน้อยลงนะครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูการทำงานของวงจรนะเพื่อนนะ หลังจากที่เราเสียบชาร์จนะครับ เสียบนะครับไฟจะวิ่งผ่านมาจุดนี้นะครับ ผ่านผ่านผ่านมาผ่านไดโอด ผ่านตัวต้านทานเข้าไปชาร์จแบตนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะตรวจนะครับ ว่าแรงดันที่ตกคร่อมจากไดโอดนี้นะครับนะจากไดโอดนี้ มาจนถึง R นี้นะครับ นะครับถ้ามีแรงดันนะครับถ้าเราเอามิเตอร์วัด จาก B มา E นะครับ ไม่ถนัดสิ B มา E ถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดหก โวลต์นะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะทำงานนะครับ เสียบชาร์จปุ๊บนะครับไฟห้าโวลต์มา ตัวนี้นะครับ สามจุดเจ็ด แน่นอนอยู่แล้วครับเกิดแรงดันตกคร่อมเกิดขึ้นนะครับ แรงดันตกคร่อมนะครับ มากกว่า ศูนย์จุดหก นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพื่อนลองคำนวณได้นะครับจากห้าโวลต์ตัวนี้ สามจุดเจ็ด มันจะดึงมันจะผ่านเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะทำงานนะครับ ไฟจะไหลผ่านนะครับขา E มาที่ขา C ผ่านตัวต้านทานที่หายไปนั้นนะครับ มาที่ แอล อี ดี แอล อี ดี ก็ติดสว่างนั่นเองนะครับเป็นการแสดงผลว่ามีการเสียบชาร์จไฟ แล้วไฟยังไม่เต็มมันจะเป็น แอล อี ดี สีแดงติดขึ้น และทีนี้ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วปุ๊บ นะครับ แอล อี ดี จะดับแบตเตอรี่จะเต็มมันจะเต็มได้ยังไงเพราะว่าในส่วนของแบตเตอรี่มี บี เอ็ม เอส ครับ จะมีแผงวงจร บี เอ็ม เอส ควบคุมการชาร์จอยู่นะครับเพื่อนๆ พอ บี เอ็ม เอส ตรวจสอบแล้วว่าแรงดันแบตเตอรี่เต็มแล้วเรียบร้อยเขาจะตัดแบตเตอรี่ตัวนี้ออกไปจากการชาร์จ เหมือนกับไม่มีแบตเตอรี่นะครับ แล้วทีนี้พอไม่มีแบตเตอรี่แล้วปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแรงดันตกคร่อมจากเนี้ยจากห้าโวลต์มาเนี้ยแรงดันตกคร่อมจุดนี้ก็จะไม่มีแล้ว พอไม่มีแล้วปุ๊บพอมาวัดแรงดัน B กับ E เนี่ยนะครับ แรงดันก็จะ น้อยกว่า ศูนย์จุดหก นะครับเพราะว่าแทบที่จะไม่มีแรงดันตกคร่อมแล้วเพราะว่ามันเปิดวงจรแล้วนะครับทางด้านนี้ไม่มีโหลดแล้วนะครับเครื่องก็ยังปิดอยู่นะครับช่วงนี้เครื่องกินกระแสน้อยมาก แรงดันก็ไม่ตกคร่อมแล้วทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะหยุดการทำงาน cut off ครับ ไฟก็จะผ่านขา E มาขา C ไม่ได้พอไม่ได้แล้วก็ไม่มีอะไรเลย แอล อี ดี ก็ดับไปนะครับนี่ก็คือการทำงานนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนของตัวต้านทานตัวนี้สามารถใส่ได้ตั้งแต่สองร้อยยี่สิบโอห์มจนถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบโอห์มเลย โดยไม่ต้องไปคำนวณค่ากระแสอะไรให้มันยุ่งยากหรอกครับ เพื่อนๆใส่อยู่ในช่วงนี้ใช้งานได้เลย นะครับ อย่างเครื่องที่ผมทำผมก็ใส่สามร้อยสามสิบโอห์มได้เลยครับ ติดสว่างสวยงามมาก ใส่สองร้อยยี่สิบยิ่งสว่างมาก สี่ร้อยเจ็ดสิบหรี่ลงหน่อย ถ้าใส่ หนึ่ง เค ก็ติดได้แต่มันจะบาง มันแสงมันจะน้อยนะครับ ช่างวิทย์เลิงทาเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับ นี่ก็คือวงจรนะครับ แสดงการชาร์จไฟ ใช้งานได้หลายรุ่นหลายแบบหลายยี่ห้อที่ทำมาวงจรในลักษณะนี้นะครับ ไม่ใช่วงจรอะไรใหม่เลย ไม่ไม่ใช่นวัตกรรมอะไรใหม่เลย มีมานานมากตั้งแต่เราเรียน น่าจะปวชนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เราไปเรื่องทาจากไปครับแล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปนี้ลาจากไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Ya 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 ya.